เราจะมาในหัวข้อถัดไปก็คือไลฟ์ครบรอบของ Blue Archive เนี่ยรู้สึกยังไงบ้างก็คือคนสัมภาษณ์ก็ถามคุณคิมว่าไลฟ์ครบรอบของ Blue Archive เนี่ยมันเป็นสิ่งที่คนตั้งหน้าตั้งตารอกันเยอะมากๆ แล้วในฐานะโปรดิวเซอร์ที่ได้ไปร่วมงานของ Blue Archive ครบรอบทุกครั้ง รู้สึกยังไงกับอีเวนต์ออฟไลน์พวกนี้บ้าง คุณคิมก็เลยตอบว่าตรงส่วนของอีเวนต์ออฟไลน์เนี่ยมันเป็นสิ่งที่ไว้เติมเต็ม passion ให้กับผู้เล่นก็คือบางครั้ง
อืม
เราไม่ได้อยากมาเพื่อที่จะมาเสพคอนเทนต์อย่างเดียว เราอยากมาเจอคนที่ชอบอะไรเหมือนๆกัน การที่คนที่มี passion แบบเดียวกัน มาอยู่ในที่เดียวกัน คุณคิมบอกว่ามันเป็นประสบการณ์ที่ไม่สามารถหาซื้อได้ที่ไหนได้ ก็คือคุณอาจจะซื้อกู๊ดเพื่อมาเติมเต็มพลังใจให้ตัวเอง
อืม
คุณอาจจะเติมเกมเพื่อกดกาชานักเรียนที่คุณชอบ แต่ว่าการที่คนที่ชอบอะไรเหมือนๆกันมาอยู่ในที่เดียวกัน มันเป็นประสบการณ์ที่ไม่สามารถหาจากออนไลน์ได้นั่นเอง ก็คือคิมมาเสพพลังงานเนี่ย
มันไม่เสพให้ผู้เล่นอย่างเดียวอะ มันเติมเต็มให้คุณคิมด้วย
ใช่ แล้วถ้าเกิดถามว่าช่วงไหนของไลฟ์ Blue Archive ที่คุณคิมชอบที่สุดน่ะเหรอ ชูรู้ไหมว่าช่วงไหน
กาดตัวละครเหรอ
ถูก <laughs>
<chuckles>
คุณคิมบอกว่า
ทุกคนน่าจะพูดเป็นเสียงเดียวกัน
คุณคิมบอกว่าส่วนที่ชอบที่สุดของไลฟ์ครบรอบ คุณคิมชอบตอนที่ประกาศตู้กาชามากที่สุด เพราะว่าตอนที่เขาประกาศตู้กาชาใช่ไหม ก็จะมีตราของโรงเรียนออกมาก่อน แล้วก็มีบทพูดของตัวละครนั้นๆออกมา ในงานจะมีความรู้สึกแบบว่า เฮ้ย ทำไมถึงเป็นตราโรงเรียนนี้นะเอ๊ะ
เฮ้ย
นี่มันเสียงพากย์ของเธอคนนั้นหรือเปล่านะ
แบบ
พอประกาศออกมาเป็นตัวละครที่ทุกคนถูกใจผู้คนก็จะเฮกัน
ใช่
มันเป็นความรู้สึกที่ไม่สามารถหาได้จากที่ไหนอะ
แบบ ตอนแรกแบบล่าสุดเลยแบบเจอโลโก้รถไฟ โอ้โฮ แล้วขึ้นมาแบบ โอ้ แล้วแบบคนตกใจกัน
<laughs>
สุดยอด
ใช่ แล้วก็บอกว่าคุณคิมเนี่ยชอบไปเดินฟังว่าเหล่าเซนเซตอนประกาศตู้ละคร เอ้ย ประกาศตู้กาชาเนี่ยได้พูดอะไรออกมาบ้าง
<chuckles>
ก็แบบว่า เฮ้ย นั่นมันทำไมเป็นตราของโรงเรียนนั้นน่ะ เอ๊ะ หรือว่าจะเป็นคนคนนั้นหรือเปล่านะ อะไรประมาณนั้น แล้ว อืม
<chuckles> นึกสภาพคุณคิมบอกได้ยินไหม ไอ้เหี้ยโลลิอีกแล้ว
<laughs>
<laughs>
แต่ว่าส่วนที่มีการเฮลั่นที่สุดในการประกาศครบรอบ สี่ ปี ในมุมมองของคุณคิม คุณคิมบอกว่า เซอา เป็นตัวละครที่ผู้คนให้เสียงตอบรับมากที่สุดในตอนที่ประกาศตัวกาชา ก็คืออีเวนต์ครบรอบสี่
อืม
ปีจะมีเนรุ จะมีริโอ แล้วก็มีเซอา แต่ว่าของเซอาเนี่ยเป็นตัวละครที่คนรอมาค่อนข้างเยอะ พอประกาศเป็นตัวละครกาชาปุ๊บ
อืม
คุณคิมบอกว่าเสียงในฮอลตอนนั้นคือแทบจะไม่ได้ยินเสียงอย่างอื่นเลยนอกจากเสียงผู้คนคุยกัน ก็คือหลังจากประกาศตัวละครปกติแล้วมันจะเงียบไปสักพักหนึ่ง แต่ว่าของเซอาเนี่ยพอประกาศตัวละครปุ๊บผู้คนพูดคุยกันเป็นนาทีกว่าจะเข้าสู่สถานการณ์ที่สงบลงอ่าคุณคิมบอกว่าตอนที่ประกาศเซอาแล้วคนทั้งฮอเฮลั่นใช่ไหมคุณคิมรู้สึกว่าตรงเนี้ยมันเป็นส่วนที่ประทับใจในระดับตอนที่ประกาศบท
เออ
final ออกมาก็คือตอนที่เนื้อเรื่องบท final ออกมาทุกคนในฮอเงียบกริบไม่มีใครพูดอะไรออกมาเลย ทุกคนตั้งใจดู
อืม
คุณคิมรู้สึกว่าตรงเนี้ยมันเป็นความเงียบในทางที่ดีมากๆ เป็นประสบการณ์ที่คุณคิมจะไม่มีวันลืมไปตลอดทั้งชีวิต ก็คือตอนที่ประกาศ พี วี ใหม่ ปกติคนในฮอจะแบบอู้ยคนนั้นมาแล้ว คนนี้มาแล้ว แต่ว่าตอนประกาศเนื้อเรื่อง final หรือว่า
โอ้โฮ
พี วี สี่คนแม่งแบบ
ทีวีสี่ โอ้
แบบแบบทุกคนแบบกูกูไม่รู้ reaction ยังไงอะ <laughs> ใช่
โอ้ โอ้ โอ้โอ้ โอ้ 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 ใครทำกาแฟหกใส่ฮินะ โอ้ อะไรอย่างงี้
มันเป็นอารมณ์นั้นเว้ยคุณ พี วี สี่ อ่า คุณคิมรู้สึกว่าตอนปล่อย พี วี ตัวนี้ออกมาทำให้คุณคิมประทับใจจนไม่มีวันลืมเป็นความเงียบที่ดีที่สุดตั้งแต่คุณคิมได้รับประสบการณ์ตรงนี้มาเว้ย อ่ะ แล้วเมื่อกี้เรามีเกริ่นๆไปนิดนึงแล้วใช่ไหมว่าตอนที่ประกาศตัวละครเซอาเนี่ยคนชอบและถูกใจกันมาก
อืม
แต่ทำไมเซอาถึงเป็นตัวละครที่โดนแกง
อืม
ทีมงาน BlueArchive ตั้งใจแกงเซอาหรือเปล่า หรือว่าติดปัญหาอะไรทำไมเซอายังไม่มากันแน่ คุณคิมได้บอกเอาไว้ว่าอ๋อกูตั้งใจไม่ให้เซอามาตั้งแต่แรกอยู่แล้วนะ
เอาลองฟังกู
คุณคิมบอกว่าอ่ะเซอาน่ะเราวางแผนไว้ไม่ให้เซอาเป็นตัวละครกาชาตั้งแต่แรกอยู่แล้ว เพราะว่าหลังจากที่ประกาศตัวละครออกมามากมาย เขาต้องพิจารณาว่าตอนนั้นมีตัวละครไหนที่พอจะได้รับความนิยม แล้วก็มีคนที่มาแย่งชิงตำแหน่งตัวละคร Playable กันเยอะมากๆ แต่หลังจากที่ผ่านไปสักระยะหนึ่งความคาดหวังที่มีต่อตัวละครเซอาจากเซนเซนั้นก็เริ่มมีมากขึ้นเรื่อยๆ จนคุณคิมรู้สึกว่าถ้าเกิดปล่อยแบบแบบนี้ต่อไปกูซวยแน่
<chuckles>
<laughs> เออ คุณคิมก็เลยบอกว่าอ่ะเพราะฉะนั้นเราจะให้ เซ อา โผล่มาในช่วงเวลาที่เหมาะสมก็เลยเป็นช่วงครบรอบ สี่ ปีนั่นเอง <laughs>